ยังไม่เห็นพี่มินพี่มินเอาให้เห็น
เราอย่าไปอายเขามันเป็นเรื่องปกติ
ดูพี่ชาติ น่ารัก
ไม่อาย
ใช่
คุย
มา
พอแล้ว
อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งหนูจะเอาวิวด้วยชาติมา พี่มินยิ้มแบบสดชื่นแบบว่าชีวิตเรา ต้องให้มีความสุขอะพี่หนึ่งสองเฮ้
ไหนดูดิ
ยังไม่เห็นเลย
พอแล้ว
โอ้ยอันนี้ออกหลายแล้วแตก
โลกโลก